ฮัลโหล สวัสดี Social Cam นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วแล้วกลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยตั้งใจว่าจะมาพูดในเรื่องนี้ นั่นแหละตามหัวข้อคลิปเลยนะ นี่คือผลงานค่ะ เขาแอบกินกูต้าแหละ <laughs> คือจะบอกว่าเป็นตัวเดะกูต้าแรกในชีวิตนะคะ ที่นัดกิน นัทไม่เคยกินกูต้ามาก่อนเลยนะ สังเกตว่านัดตอนนี้นัดขาวแบบอมชมพูขึ้น คือจริงๆนะเป็นคนขาวอยู่แล้วนะคะ ทุกคนที่เป็นคนเชียงใหม่นะจะขาวเหลือง แต่ว่า ทำไมถึงไม่กินกูต้ารู้ไหม ไม่เชื่อ อันนี้จริงๆ ไม่เชื่อว่าจะขาว แต่ที่ต้องพูดเพราะว่าอันนี้คือพิสูจน์แล้ว แล้วมันขาวจริงๆนะคะทำไมเลือกกินตัวไหนอะไรยังไงนี่เลยนะกินอันนี้ กินไปหนึ่งสองสามสี่เก้าเม็ดนะคะเก้าวันมันกินวันละเม็ดนะ เก้าวันน่ะคือเห็นผลแตกต่างเลยนี่คือนี่นัดแต่งหน้าแล้วไม่ได้ทาตัวนะ ไม่ได้ทาตัวขาวนะคะ คือปกติอะนัทจะต้องโบะบีบีถูกไหมคือด้วยความที่รองพื้นนัทอะเบอร์เบอร์หนึ่งแป้งก็เบอร์หนึ่งคือนัทจะชอบหน้าขาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ตัวลอยเอ้ยหน้าลอยตัวดำอ่าแต่ว่าวันเนี้ยคือนัทรู้สึกแตกต่างได้เลยเพราะว่านัทแต่งหน้าปุ๊บนัทไม่ต้องทาตัวคือมันไม่ลอยอะนั่นแสดงว่าก็ยังกรี๊ดกร๊าดอยู่กับพี่แบบเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยนี่ขาวจริงเหรอเนี่ยเลยรีวิวดีกว่านะคะ L-Glutathione นะคะของ Ozee มันแตกต่างจากอย่างอื่นยังไง ใครอยากขาวดื้อยากินอะไรไม่ขาวนะคะ ไปซื้อกินเลยอันนี้พูดจริงๆเอ่อมีปลอดภัยที่อย่างมีอย.นะคะ ไม่ตายนะคะเพราะนัดกินแล้วนะคะทุกคน นัดเป็นหนูลองยาให้แล้วเนี่ยเห็นไหม ก็ ด้วยความที่อยากรู้เขาทาให้ลอง เขาบอกว่าเห็นผลในเจ็ดวันเลยนะคะ ขาวขึ้นจริงๆในกล่องแรกนะ กล่องแรกมันก็จะมีอย่างนี้ มีสองอันนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีถ้าแบบ every หมดนี้นะคะรับรองว่า <laughs> จะขาวกว่านี้นะจ๊ะ ก็ และในกล่องเนี่ยมันก็จะมีเดี๋ยวจบก่อนนะคะ มันก็จะมีโบรชัวร์อย่างนี้นะคะ ใครอยากรู้อะไรส่วนผสมคือมันเยอะแยะมากมายอะเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็มันเป็นสารตั้งต้นของกูต้าไทโอเลยนะคะ ที่เขามาทำคือไม่ใช่กูต้าธรรมดานะ เขาใช้สารตั้งต้นของมันมาทำซึ่งใช้นวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น คือเอ่อคุณค่าของกูต้าไทโอน่ะมันจะไม่หายไปเลยนะคะ ก็ จะได้รับเต็มๆเลย แล้วมีสารอย่างหนึ่งที่ เอ่อกูต้าอื่นไม่มีนั่นก็คือสารอัสบรุสารอะไรนะพี่เขาเรียกอะไร
เอช พี เอ็ม ซี
เออสาร เอช พี เอ็ม ซี นะคะ มันจะเป็นสารที่ทำให้ตัวกูต้าเนี่ยทนต่อน้ำย่อยในกระเพาะเราอ่ะพอกินเข้าไปอ่ะปกติกูต้าอื่นนะมันจะโดนน้ำย่อยเราทำแบบทำลายสารกูต้าไปอะไรเงี้ยบางทีแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีสารนั้นอยู่ ซึ่งทำให้เราอ่ะได้รับกูต้าเข้าตัวเต็มๆไปเลยนะคะ ก็ คือมันจะเหมือนเราได้รับกูต้าเหมือนเราฉีดเลยทีเดียวนะคะ ก็คือเข้มข้นกว่าตัวอื่นอ่ะเป็นสิบเท่าเลย อันนี้ไม่ได้เวอร์ อันนี้พูดจริงๆ แล้วก็ test มาแล้วนะ ไม่งั้นไม่พูดอะไรไม่ดีนะไม่พูดทุกคนก็จะรู้ว่า เอออะไรที่แบบบอกไปแล้วเนี่ยคนใช้ตามก็คือดีหมด อันนี้พูดจริงๆ จะบอกให้การแบบขอพี่คะรีวิวให้หนูหน่อยนู่นนี่มันมีเยอะแยะมากมายนะอันนี้นะพูดตรงๆเลยแต่ว่าเอ่อการที่เราดูเน็ตไอดอลหรือแต่ละคนรีวิวอะไรเงี้ยอยากให้ใช้วิจารณเวิจารณญาณนะคะ เพราะว่า ของมันมีหลายอย่างเนาะแล้วก็แต่ว่านะเชื่อว่าทุกๆคนอะ คือถ้าอะไรไม่ดีอะเขาไม่มาพูดหรอกเพราะว่ามันก็เป็นผลต่อตัวเรานะคะ อันนี้พูดจริงๆว่ามันเลิศนะ และนัทก็จะกินต่อไปนะคะตราบใดที่ยังแบบอยากจะขาวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนดื้อยากินอะไรก็ไม่ขาวสักทีอยากให้ลองตัวนี้นะเขาท้าพิสูจน์เลยนะคะ ก็ Ozee L-Glutathione นะคะ เข้มข้นที่สุดแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สุดนะตอนนี้ แล้วดิฉันก็ได้ลองแล้วว่ามันแบบว่า ขาวอมชมพูขึ้นไหมล่ะเห็นไหมว่านะขาวอมชมพูขึ้นจริงๆ โอเคมาแล้ววันนี้ก็ตั้งใจกลับมาบ้านมาบอกแค่นี้เลยนะคะ จริงๆสำหรับกูต้านะ เป็นกูต้าตัวแรกที่กินแล้วก็ปลื้มมากนะคะ ก็ ตัวนี้เลย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจู